4 ข้อไม่ใช่สามารถทำได้4ข้อนี้เท่านั้น องค์ประกอบที่สำคัญมาก องค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้สำเร็จคือ การสื่อสาร อันนี้เป็นทักษะพื้นฐานที่พี่อยากจะให้น้องๆทุกคน เอาไปใช้ แต่ว่าน้องๆที่ทราบว่าส่วนใหญ่มาจากกรุงเทพก็จะเกิดปัญหาด้านการสื่อสารนิดหนึ่งในช่วงแรกๆที่น้องอยู่เนื่องจาก แต่ว่าก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนนี้คนไข้แถวนี้จะพูดอีสานหมดเลย แต่ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นเขาใช้ภาษากลางมากขึ้นก็สามารถใช้ภาษากลางสื่อสารได้ถ้าเขาใช้ภาษาอีสานโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่อาจจะพูดภาษากลางไม่ได้น้องสามารถจะให้พยาบาลให้อะไรช่วยได้เพราะว่า คนอย่าเป็นคนท้องถิ่นเขาจะรู้นะครับ คิดว่าปัญหาอุปสรรคตรงนี้จะน้อยลงเรื่องภาษาแต่ว่าคำว่าการสื่อสารที่พี่พูดถึงเนี่ย ไม่ได้หมายถึงเรื่องของภาษาแค่นั้น การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเป็นการสื่อสารสองทาง เป็นการสื่อสารสองทาง เราต้องฟังเขา เทคนิคการสื่อสารที่สำคัญที่ทรงประสิทธิภาพคือการฟัง ต้องฟังให้เข้าใจว่าปัญหาที่แท้จริงของคนไข้ที่มาหาเราคืออะไร เวลาพี่ตรวจคนไข้พี่ซักประวัติคนไข้เนี่ยพี่จะนั่งใจฟังเขามากเลยเพื่อพี่จะจับปัญหาได้ว่าสรุปวันนี้ที่เขามาหาเราปัญหาคืออะไร ต้องฟังให้เป็น มันถึงจะได้ข้อเท็จจริงในการที่จะ ให้การดูแลรักษาได้ถูกต้องนะครับการสื่อสารอันที่หนึ่งสำคัญที่สุดคือการฟัง อันที่สองก็คือการให้ข้อมูลการพูด ภาษาที่เราใช้ ที่จะให้คนอื่นเข้าใจ การสื่อสาร ทางภาษามันมีทั้งภาษากายและภาษาพูดมันต้องสอดคล้องไปด้วยกัน เราต้องแสดงออกในลักษณะของภาษากายที่เหมาะสม ใบหน้าต้องเหมาะสม คนไข้ก็จะรับสารได้ดีขึ้น ก็จะเกิดความเข้าใจและกลับไปดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องนะครับการสื่อสารสำคัญมากก็ฝากน้องที่สำคัญคือการฟังจับประเด็นให้ได้จับคีย์ให้ได้ว่าคนไข้มาหาเราปัญหาคืออะไร บางคนพอยเฉพาะจุดเดียวไม่ดูทั้งตัวคนไข้ไม่ดูทั้งหมดก็จะพลาดในการวินิจฉัยโรคที่สำคัญไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งการสื่อสารนี่แหละสำคัญมากแล้วก็ ฝึกให้เป็นนิสัยก่อนที่คนไข้จะกลับบ้านฝึกให้เป็นนิสัยเหมือนพี่จะถามคนไข้เสมอว่า สรุปแล้วเข้าใจในสิ่งที่สื่อสารกันหรือไม่คุณลุงครับสรุปแล้วคุณลุงเป็นโรคนี้นะการดูแลตรงนี้นี่มีปัญหาตรงไหนที่ไม่เข้าใจไหมครับ พี่จะพยายามฝึกตัวเองอย่างนี้ตลอด เสร็จแล้วก่อนกลับ พี่ก็จะบอกคนไข้ว่าถ้าไม่เป็นไปตามแผนการรักษาที่เราคุยกันกลับมาก่อนนัดได้ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ถ้าไม่ดีขึ้นภายในวันนี้มากลับมาเลยนะครับ เราจะต้องให้การสื่อสารที่เพราะว่ามันไม่มีอะไร 100% ใน medicine ถึงแม้เรา มันเหมือนมันต้องอย่างนี้แน่นอนอะไรเงี้ยแต่บางทีมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมถ้าไม่ดีขึ้นให้รีบกลับมาหาหมอนะครับถ้ามันแย่ลงให้รีบกลับมานะครับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเกราะ ป้องกันตัวเองของน้องในการทำงาน